ในวันนี้นะครับ แล้วก็จะได้ชมบรรยากาศของตะวันลอนก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะครับ ก็เป็นจุดสวยงามเป็นไฮไลท์หนึ่งที่เราขายของดีบ้านฉันนะครับ ก็คือในเรื่องความเป็นหนองหารที่มีความอุดมสมบูรณ์วิถีชีวิตของเผ่าไทยย้อโดยเฉพาะไทยย้อบ้านแป้นนะครับไทยย้อบ้านแป้นไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตที่หาชีวิตอยู่ติดกับหนองหารแล้วก็การแต่งครับคุณลุงสุเทพครับคุณลุงสุเทพศรีนาครับ ขอความกรุณาเรื่องเรือให้ด้วยนะครับ ที่คุยกันไว้นะครับ
ระวังลื่นเด้อเหยียบท้องเรือ
นี่ขอเพิ่งเรือลำนี้กำลังมาเนี่ย
เรือบักตีไม่เที่ยวอีหลีต้องใช้เครื่องประกบครับ กันแน่จังหน่อย เอาเครื่องมาประกบครับ
อันนี้นี่ขึ้นไปแล้วนี่ตักผ้าไปบ่นี่
ฮะ
ได้ไปใช้อยู่บ่นี่
บ่ไปครับมือนี่
อันเงินขึ้นแพถ่ายรูปอยู่ในนี่บ่
ครับ
โอ้เพื่อหาตะวันร้อนสิ
ครับถ่าแล้วมันร้อนครับ
โอ้มันร้อนไงบ่สมมุติแค่ที่เล่นมันตกน้ำมันจะ สายไฟมันจังมา
หัวนะลูก ระวังหัวนะอ้อย
โอ้ระวังนะครับ
ทำไมเอาคนเมาเหล้ามาขับเรือวะอันนี้ว่าเราสิลงมาหนึ่งซื้อนะ
บอกเขาหรือบอกไปบอกเขานี่เขาบอกเขาดิ
นี่มีเสื้อแล้วเสื้อแล้วครับ
นับรู้นี่เอาหน่อยๆจะไปหัวหน้าหมูว่าเดี๋ยวใส่
กลับไปดูด้วย
ถึงบ่เนี่ยครับเพิ่นพายอยู่เนี่ยครับ
ไปตามไปถ่ายอันแค่นั้น
ครับ
มันถ้าบ่น้ำมันก็ล้มแห้งก็ไปแล้วครับ
โอ้
ต้องเอาขึ้นไปพุ่นล็อกโซ่ไว้พุ่นครับ
ครับ
เพราะว่าเด็กน้อยมันต้องออกมาเล่นแล้วมันบอกเข้าให้ เห็นบ่ครับที่จอดนี่นะพังห้าหกลำแล้วครับ
เออ
นี่ก็เริ่มสิพังละ
ครับ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกพังอยู่นี่แหละเด็กน้อยมันมาเล่น
ครับ
โทษนะครับ
ปกตินี่คันมือธรรมดานี่ก็ออกไปหาปลาอยู่แม่นบ่ครับ
ครับ แต่ว่าตอนนี้เหือผมพังครับ
ไปเฮ็ดจังไดครับไปเอาปลา
ใส่มองครับ
ใกล้สิเกษียณแล้วก็ให้เกษียณถอนดิ
ใครก็เกษียณแบบสง่างามเนี่ย
ใช่ลำเดียวแล้วครับ ครับใช่ลำเดียวแล้วครับ
แม่นบ่ลำนั้นเพิ่นไม่ใส่แล้ว
ยังครับ แป๊บนึงครับ
ไปทางไหนบัดนี้ไปทางไหน
โอ้ใจหายเก็บข้าวหมด เอากระปุ้นไปกิน
กลับสองบ่
หน้าลวก
กลับอีกบ่ เที่ยวหลัง เอาเงือน้ำ เงือน้ำกันนะ
ถ้าไปรวมอันเดียวกันมันจะหนักไปไหม
มาเมียมันต้องเล่นน้ำซะดอกเนาะเดี๋ยวเบิ่งน้ำ มันเป็นตะเลียนกันไงวะ เอาอีกรอบ
ครับ
ครับ
เวลาหน้าม้านะครับ ผมมาย่างเก็บหมากบัวเก็บดอกผักตบบางทีท่วมหัวมันได้เนี่ย
ย่ำนั่นบัวแดงขึ้นบ่ครับอยู่นี่
ขึ้นครับขึ้น
อ๋อ
บัวแดงอ่ะ ขึ้นครับมันมีเป็น
หนองหานเฮานี่ยังมีปลาโดอยู่บ่
มีครับปลาโดหลาย
ยังมีอยู่แม่นบ่
โอ้โตใหญ่เข้าเจ้าได้หลายได้เข้าเจ้าไปยิงอะครับ ไปยิงแน่ก้านยังเมื่อคืนแน่ครับ
อัน
เมียน่ะนะ ใส่ฉมวกเนาะแทงหนางแทงอยู่หัวเหือครับผู้ผัวขับเหือครับ
เออ
ไปเห็นปลาโดสองโตครับมันกำลังเกี้ยวกันอยู่ครับ
เออ
ดำคือลือตาแดงครึ่งจนย่านครับจนบ่กล้าแทงเลย
โอ้
จนจึ้งเลย
ครับเป็นเสร็จแล้วก็ลงมา
อันนี้ได้อยู่
เอาพี่น้องเขาขยับเข้ามาก็ได้ครับ หันหน้าเข้า
ก็
หันหน้าเข้าที่หันหน้าตรงกับ
ขึ้น ขึ้นที่ละ
เพราะว่า เขาจะได้ภาพ